ก็จะมีการ ทบทวนเรื่องของบทบาทหน้าที่ของทีมงานโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ เมื่อวานนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ ออกคำสั่งตั้งทีมงาน โฆษกสำนักงานแห่งชาติและรองโฆษกสำนักงานแห่งชาติครับ อันนี้เป็นแค่หนึ่งคำสั่งเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนคำสั่งที่ตามมาคือทางผมและก็ น้องๆสองท่านที่รับมอบหมายก็จะฟอร์มทีมงาน ออกเป็นด้านต่างๆซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียนให้ทราบนะครับ คำสั่งเมื่อวานครับ คือ ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติได้ลงนามให้ ผมพลตำรวจตรีปิยะอุทาโย ทำหน้าที่โฆษกสำนักงานแห่งชาติต่อ อีกครั้งหนึ่งครับเพียงแต่มีเปลี่ยนแปลงรองโฆษกสองท่านตามภาระหน้าที่นะครับทางด้านขวามือของผมเป็นรองโฆษกคนที่หนึ่ง พลตำรวจตรีธนาชูวงศ์ ตรงกับงานของท่านพอดีครับท่านเป็นผู้ว่าการกองสารนิเทศ นะครับดูแลในเรื่องนี้เป็นตำแหน่งเดิมของผมนะครับท่านก็จะช่วยเหลือผมในเรื่องของการ หลายอย่างซึ่งเดี๋ยวท่านจะชี้แจงให้ทราบด้านซ้ายมือของผมครับ พันตำรวจเอกอนุชาโรมยนันท์ ตำแหน่งของท่านคือรองผู้บังคับการกองยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็ มีความเชี่ยวชาญเรื่องของเป็นเลขาของเรื่องของงานตำรวจอาเซียน แล้วก็งานของกิจการต่างประเทศทั้งหมด ซึ่งจะตรงกับนโยบายของท่านผู้บัญชาการแห่งชาติในการที่เตรียมรับประชาคมอาเซียนด้วยนะครับ ก่อนที่ผมจะตอบคำถามส่วนอื่นผมขอให้ท่านรองโฆษกท่านรองธนา และท่านรองอนุชาได้กล่าวอะไรกับน้องๆสื่อมวลชนครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมพลตำรวจตรีธนาชูวงศ์ผู้บังคับการกองสารนิเทศนะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับที่ได้ให้ความไว้วางใจผมเป็นรองโฆษกนะครับ ในส่วนหน้าที่ของผมนั้นก็จะรับมอบหน้าที่จากท่านผบ.ตร.นะครับแล้วก็ท่านโฆษกนะครับในการที่ จะให้แถลงข่าวหรือว่ามอบหมายหน้าที่ที่จะประชาสัมพันธ์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมเป็นผู้บังคับการกองสารนิเทศนะครับก็จะเป็นฝ่าย back office นะครับให้ท่านโฆษกและก็ท่านผบ.นะครับก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอแนะนำตัวด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกอนุชา รมยนันท์นะครับตำแหน่งรองผู้บังคับการกองยุทธศาสตร์ครับทำหน้าที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและก็ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ความไว้วางใจนะครับแต่งตั้งกับผมสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ ของผมในส่วนของผมเองเนี่ยก็คงจะรับผิดชอบในส่วนของ ที่ท่านโฆษกเรียนไปแล้วนะครับในเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของการตำรวจนะครับแล้วก็ในส่วนของงานต่างประเทศนะครับแล้วก็งานอื่นๆที่ท่านโฆษกมอบหมายนะครับก็ยินดีครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่น้องสื่อมวลชนในการทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับแล้วก็ผ่านพี่น้องสื่อมวลชนครับขอบคุณมากครับ
ครับในส่วนที่ผมได้คุยกับ